เราเริ่มแถวที่8ค่ะ แล้วก็ขึ้นเหมือนเดิม หลังจากที่เราทำตรง ดอกแยกมันแล้วนะคะ ดอกขยายมันแล้วเราก็จะเริ่มที่โซ่3พอสองคอลงตรงนี้ อย่าเพิ่งรวบนะคะเราลงอีกหนึ่งครั้ง เราจึงรวบ ตามด้วยโซ่4ทำอีกหนึ่ง ก็จะได้แบบนี้ โซ่3คราวนี้ตรงนี้นะคะหลักแรกไม่ลงเหมือนเดิมเราลงหลักที่2เราก็จะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายเหมือนเดิม ฉะนั้นว่าหลักที่ได้นะคะ เราก็จะได้6หลักนะคะ เว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายก็จะได้6หลัก ก็จะเหลือ6หลัก หลังจากนั้นโซ่3มาลงนี่ ค้างไว้ก่อน ทำอีกหนึ่งหลัก แล้วจึงรวบ ตามด้วยโซ่4ทำเหมือนเดิมค่ะ หลักที่1ค้างอย่าเพิ่งรวบหมด พอหลักที่2ถึงรวบหมด ตามด้วยโซ่3หลักแรกไม่ลงลงหลักที่2 หลังจากนั้นโซ่3หลักแรกอย่าเพิ่งรวบ หลักที่2จึงรวบหมดตามด้วยโซ่4หลักที่1ไม่รวบ หลักที่2ถึงรวบนะคะอันนี้ตามด้วยโซ่3เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะ เราจะถักแบบนี้วนไป พอเราถักมาถึงตรงดอกแยกเนี่ยนะคะ เราก็ลงเหมือนเดิมเราก็ลงดอกแยกมัน เหมือนเดิมก็คือ3ถึงรวบ ตามด้วยโซ่3หลังจากนั้นเราก็โซ่3นะคะแล้วก็มาทำตรงนี้1ยังไม่รวบ พอ2รวบหมดตามด้วยโซ่4นะ1ยังไม่รวบ2ถึงรวบหมด ตามด้วยโซ่3นะคะอันนี้ก็หลักแรกไม่ลงลงหลักที่2เราจะทำแบบนี้วนไปเราจะเจอกันอีกทีตอนที่เราจะจบแถวนี้ เราถักวนมานะคะเราจะจบแถวที่8 เราจะจบด้วยโซ่3นะคะ จบปกติก็คือเรามาตรงกลางนี้เลยแล้วก็ดึง C ผ่าน จบแถวที่8เริ่มแถวที่9โซ่3ลงตรงนี้ ตามด้วยโซ่2ตามด้วยโซ่2ตามด้วยโซ่2เราจะถักพอ2คอไปทั้งหมด4หลัก นะคะแล้วเราจะขั้นด้วยโซ่2เหมือนอันนี้เลยตอนนี้เรากำลังจะวนแถวนี้นะ หลังจากนั้นโซ่3ค่ะ หลักที่1ไม่ลงมาลงหลักที่2อันนี้เราก็จะลงทุกหลักนะคะเว้นหลักที่1กับหลักสุดท้าย ก็จะเหลือ4หลัก นะคะเว้นหลักที่1กับหลักสุดท้ายไว้โซ่3มาลงนี่ อันนี้เราก็จะทำพอ2คอตามด้วยโซ่2ทั้งหมด4หลัก หลังจากนั้นโซ่3นะคะทำเหมือนเดิมก็คือว่าหลักแรกไม่ลงแล้วก็หลักสุดท้ายไม่ลง หลังจากนั้นตามด้วยโซ่3เราก็มาลงพอ2คอ4หลักขั้นด้วยโซ่2นะคะลักษณะของงานมันก็จะเป็นแบบนี้ พอเราถักมาตรงถึงดอก มุมเนี่ยนะคะหรือดอกแยกเนี่ย เราก็โซ่3อันนี้เราก็ทำปกติ โซ่3ลักษณะของงาน แถวนี้ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะแล้วขึ้นแถวใหม่เนาะ เราจบแถวที่9ด้วยโซ่3นะคะ จบแถวปกติ ดึง C ผ่าน อันนี้คือแถวที่9เราจะขึ้นแถวที่10เราก็ทำดอกแยกมัน ปกติ นะคะเราจะขึ้นทุกแถวแบบนี้อยู่แล้ว นะคะเราจะขึ้นเหมือนกันแบบนี้ อันนี้แถวที่10หลังจากนั้นโซ่3ให้เราทำตรงนี้ ลงมาตรงนี้ อันนี้จะเป็นการวนแล้วนะคะเราจะทำแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยช่องมันจะเหมือนกันคือ4ช่องเอ้ย3ช่อง1 2 3นะคะ พอ2คอ4หลัก ขั้นด้วยโซ่2อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะเป็นลักษณะของการทำย้อนละแถวต่อไปแถวที่10เราก็จะทำเป็นเม็ดข้าวโพดแบบนี้ ลงมาในช่อง หลักที่1ค้าง หลักที่2ค้าง หลักที่3ค้าง เราจะลงทั้งหมด4หลัก เมื่อครบ4หลักแล้วเราจึงรวบหมดเลย เอาใหม่เอาใหม่ ดึงออกทีละ2ค้างไว้นะคะหลักที่1หลักที่2ดึงออกทีละ2ค้างไว้ หลักที่3ค้างไว้ หลักที่4เราก็รวบหมดเลย ตามด้วยโซ่5ช่องถัดมา หลักที่1ค้างไว้ หลักที่2ค้าง หลักที่3ค้างยังไม่รวบหมด หลักที่4ถึงรวบหมด ตามด้วยโซ่5ลงอีก1ช่องหลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็รวบหมดเลย นะคะคราวนี้ตามด้วยโซ่3แล้วก็มาลงตรงนี้ หลักที่1เราไม่ลงเราจะข้ามมาลงหลักที่2แล้วก็ หลักที่3เราก็จะเว้นเหมือนเดิมคือเว้นหัวกับเว้นท้ายนะคะเราก็จะเหลือแค่2หลัก หลังจากนั้นเราก็โซ่3แล้วก็มาทำตรงนี้เหมือนเดิมก็คือ หลักที่1ค้าง หลักที่2ค้าง หลักที่3ค้างจนถึง หลักที่4เราจึงรวบหมด แล้วก็ตามด้วยโซ่5นะคะแล้วก็ช่องถัดมา เหมือนเดิม หลักที่1ค้าง เราดึงออกทีละ2นะหลักที่2ค้าง หลักที่3ค้าง หลักที่4จึงรวบหมด ตามด้วยโซ่5อีก1ช่อง1 2 3 4แล้วก็รวบหมด คราวนี้นะครับมาถึงตรงนี้เราตามด้วยโซ่3นะ หลักแรกไม่ลงลงหลักที่2ลงหลักถัดไป หลักสุดท้ายไม่ลงตามด้วยโซ่3นะคะลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ เราถักจนมาถึงจุดดอกขยายเนี่ยนะคะ เราก็โซ่3อันนี้เราจะลงแค่3ครั้ง ถูกไหมคะดอกขยายนี้เราจะลงแค่3ครั้งแล้วก็ตามด้วยโซ่3จะต่างกันนะ ตามด้วยโซ่3แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้เราจะลง4ครั้ง ถูกไหมคะ อย่างงนะ แล้วโซ่จะเป็นโซ่5เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะ เราจะเจอกันอีกครั้งตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ เจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่3นะคะ เราก็ดึง C ผ่าน อันนี้เป็นแถวที่10ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ คราวนี้เราจะขึ้นแถวที่11เราจะเริ่มแถวที่11โซ่4เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะทำ ดอกแยกมัน หลังจากนั้นโซ่3ค่ะ พอ2คอมาลงตรงนี้ เราจะลงไปทั้งหมด6หลัก เมื่อครบ6หลักแล้วเราก็ ช่องถัดมา6หลัก ลักษณะของงาน หลังจากนั้นเราก็โซ่3พอ2คอลงตรงกลางนี้เลย โซ่3ค่ะ แล้วก็มาลงตรงนี้6หลัก เมื่อครบ6หลักแล้วก็ช่องถัดมา เราต่อด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ ลงไป1หลัก โซ่3แล้วเราก็มาลง6หลักตรงนี้ เราจะทำแบบนี้วนไปนะคะ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าแถวนี้มันจะเหมือนแถวนี้ เห็นไหมคะ เราเริ่มวนแล้วนะ แถวนี้จะเหมือนแถวนี้ เหมือนกันเลย นะคะ ลงช่องละ6หลัก2ช่อง แล้วก็อันนี้ก็ลง1หลัก เห็นไหม นะคะ เป็นลักษณะของการวนแถวนี้ ถักวนมานะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว แถวนี้แถวที่เท่าไหร่เอ่ย แถวที่11เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะคะ แถวที่11แล้วนะ เราถักวนมานะคะ เราจะมาจบแถวที่11ด้วยโซ่3แล้วก็ลงมานี่จบปกติค่ะ ดึงซีผ่าน นะคะ อันนี้แถวที่11ถูกไหม 1 2 3 4 5แถวที่11นะคะ คราวนี้เรามาดูลักษณะของงานนิดนึง ลักษณะของงานนะคะเราจะเห็นว่ามันจะค่อยๆ บานออก อันนี้มันจะเป็นลักษณะของการเพิ่มลายในตัวนะคะเราก็จะเห็นจากที่เราเริ่มครูอันนี้ชิ้นหน้านะคะหน้าหลังเนี่ยเราจะอยู่ที่4ดอกใช่ไหม เราก็จะเห็นว่าเราเริ่ม4ดอก พอถักไปมันก็จะเป็นเพิ่มเป็น5ดอก นะคะ แล้วมันก็จะเพิ่ม6ดอก7ดอกไปเรื่อยๆตามลักษณะของลาย เมื่อเราวางทบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะอันนี้ชิ้นหน้าชิ้นหลัง อันนี้จะเป็นช่วงแขน ซึ่งเราก็แบ่ง2 4ถูกไหมคะ คราวนี้ เมื่อถึงแถวที่11มันก็จะเป็นลักษณะของการวนละ แถวต่อไปเป็นแถวที่12แถวที่12เราจะเห็นว่า ตอนนี้แถวที่11นะคะเราจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเหมือนแถวที่1 2 3 4 5เหมือนแถวที่5เห็นไหมคะ เป็นลักษณะของการวนแล้วนะ นับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตอนนี้เราถักมาได้11แถวซึ่ง11แถวเนี่ยมันจะเริ่มวนละ ลักษณะของการวนนะคะพอเราแถวที่11เนี่ยก็จะเหมือนแถวนี้ก็จะเหมือนแถวที่5ฉะนั้นว่าพอเราขึ้นแถวที่12มันก็จะเป็นลักษณะของการวนแถวที่6นะคะพอเราขึ้นแถวที่13มันก็จะเป็นวนนี้ละแถวที่7 14วนแถวที่8นะคะลักษณะมันก็จะเป็น ลักษณะของการวนแล้ว นึกภาพออกเนาะนะคะนึกภาพออกนะคะ คราวนี้เดี๋ยวครูจะพาขึ้นแถวที่12เมื่อครูพาขึ้นแถวที่12แล้วนะคะก็ให้เราถักวนตามนี้เลย ตามที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะคะเราจะถักวนกันไป เดี๋ยวขึ้นแถวที่12นิดนึง เราจะขึ้นโดยวิธีการทำดอกแยกมัน ซึ่งทุกครั้งเราก็จะเริ่มจากดอกแยกมันนี่แหละ ดอกแยกหรือดอกขยายเนี่ย นะคะ มันจะเหมือนแถวนี้ ก็คือโซ่7หลังจากนั้นช่องแรกไม่ลงเรามาลงช่องที่2แล้วช่องสุดท้ายเราก็ไม่ลงนะคะ เราก็เหลือจากตรงนี้12หลักก็จะเป็น10หลักเพราะช่องแรกกับช่องสุดท้ายไม่ลงนะคะก็จะเหลือ10หลัก จะเหลือ10หลักนะ หลังจากนั้นเราก็โซ่7ข้ามไอ้ตัวนี้มาลงช่องแรก นะคะ เราก็ลงเหมือนเดิมก็คือ ช่องแรกไม่ลงช่องสุดท้ายไม่ลงก็จะเหลือ10หลัก ลักษณะของงานก็จะเหมือนแถวนี้ เห็นไหม แล้วเราก็จะถักวนตามลักษณะของลายไปเรื่อยๆนะคะเราจะถักจนได้ ความยาวของรอบวงแขน เราจะถักวนตามลักษณะของลายให้ได้ความยาวของรอบวงแขนนะคะ วิธีวัดความยาวของรอบวงแขนเราก็จะวัดจากนี่เลยนะ นะคะเราก็วัดแบบนี้ ให้ได้ความยาวของรอบวงแขนเป็นที่ต้องการ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกัน ความยาวของรอบวงแขนนี้เราจะต้องหารด้วย2นะคะเพราะว่าหน้าหลังเนาะถ้าสมมติว่ารอบวงแขนเรา20เราก็จะต้องอยู่ที่10ถูกไหมคะพอด้านหน้า10ด้านหลัง10มันก็จะเป็น20อันนี้เราใช้รอบวงแขนเป็นหลักก่อนนะคะยังไม่พูดถึงรอบอก ให้ได้ความยาวของรอบวงแขนเป็นที่ต้องการ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งนะคะ